นี่มึงไปเจอเงานั่นอีกแล้วเหรอ
เงามาหากูเอง
มึงไม่เชื่อที่กูบอกเหรอ ว่าเงานั่นมันอาจจะทำร้ายมึงได้จริงๆนะเว้ย
แล้วมึงจะต้องให้กูบอกอีกกี่ครั้งอะ ฮะว่าเงาไม่ได้ทำร้ายกูเงาพากูไปเจอความสุข
เงามันทำให้มึงมีความสุขมากใช่ปะ
มึงเลิกยุ่งกับเรื่องนี้ก็ได้นะนาย
ที่ทุกคนเขาทำไปเนี่ยก็เพราะว่าตัวมึง แต่ถ้ามึงยังคิดไม่ได้เนี่ยก็เรื่องของมึงเหอะ
พวกมึงไปนั่งรถเล่นเพื่อนกูหน่อยดิ กูยังคิดเรื่องเชเอมอยู่เลยวะ
มันหมดเวลาออกไปแล้วนะเว้ย โดนจับได้เนี่ยเดี๋ยวก็ซวยกันหมดหรอก
จะไม่ไปก็แล้วแต่มึง แล้วมึงอะ เคกูไม่สำคัญไง กูไปคนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ย